เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zakkanis ที วี แล้วในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมภูตถังซานกันนะครับผมใน part นี้ครับเราก็จะมาแนะนำการทำทีมลงวงแหวนระดับ เจ็ดร้อย บวกขึ้นไปนะครับว่าเราจะต้องจัดทีมยังไงให้มันสามารถไหลวงแหวนได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเวลาห้าทุ่มนะครับมันเป็นบั๊กของตัวเกมครับตอนนี้ทางตัวเกมได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับบั๊กนั้นก็คือการที่บอสตีแรงขึ้นแล้วอึดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็เจอกันหลายคนอยู่ครับหลายเซิร์ฟเจอกันผมก็เจอนะเพราะว่าบอสครับจากปกติที่เราตีชิวๆก่อนถึงห้าทุ่มนะพอถึงห้าทุ่มเนี่ยมันตึงตึงมากแล้วแบบบอสโคตรถึกถึกแล้วแบบตีแรงบางตัวมี skill เสริมเข้ามาอีกอันเนี้ยคือจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้เห็นว่าทำการแก้ไขแล้วนะครับส่วนเซิร์ฟอื่นผมไม่แน่ใจนะว่าทำการแก้ไขไปแล้วหรือยังแต่ที่ปรับใหม่ก็คือทำให้บอสบางลงยังแรงเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ครับเราก็จะมาแนะนำระดับ เจ็ดร้อย ขึ้นไปจนถึง แปดร้อย นะครับว่าผมใช้ทีมในรูปแบบไหนแล้วก็ลงตีอะไรกันบ้างนะครับผมอันดับแรกครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของทีมเราดีกว่านะฮะอันนี้จะเป็นทีมที่ผมทำการจัดใหม่นะครับผมก็ได้ทำการเอาถังเทียนออกนะครับแล้วเอาปักเป้าเข้ามาแทนนะครับอาหยินใช้เหมือนเดิมครับแต่มู่ไปเสียวอู่แล้วก็ตุกโปครับเซตจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของที่เราได้ทำการอัพเข้าไปนะครับเราเริ่มจากตัวแรกเลยครับผมนั่นคือของอาหยินนะฮะพรสวรรค์นะครับเราลงไปทางด้านของร่างกายแล้วก็ชำนาญนะฮะก็จะได้เพิ่มเลือดให้เขาหน่อยนะครับวงแหวนที่เราใช้นะครับจะเป็นเซตนี้เลยนะครับมีหมีดำหงอนไก่ปีศาจนกฮูกนะครับตั๊กแตนราชาแมงป่องนะครับฉลามปีศาจลิงคนขาวจระเข้ยักษ์จิ้งจอกสามหางแล้วก็วานทะเลลึกนะครับก็จะเป็นเซตประมาณนี้เนาะตัวที่สองครับผมนี่คือปักเป้านะฮะพรสวรรค์เราลงไปทางด้านของโจมตีนะครับแล้วก็ชำนาญวงแหวนวิญญาณนะครับก็จะมีราชามนุษย์หมาป่าจมูกช้างเหลืองปักเป้านะครับปีศาจอ่าหมีดำคำรามอสูรอสูรน้ำกระดูกกิฟฟินนกฮูกหนูทลายผาคางคกนินโลหิตแล้วก็ อสรพิษกลายพันธุ์นะฮะอันนี้สำหรับของปักเป้านะตัวต่อมาครับลูกพี่ไต้นะครับลูกพี่ไต้ของเราเราลงพรสวรรค์ไปทางด้านของร่างกายครับจริงๆเราจะลงร่างกายเป็น สามสิบ ก็ได้นะแล้วก็แบ่งมาทางด้านของชำนาญด้วยก็ได้นะครับนี่ลงไปสัก สามสิบ นะครับผมแล้วก็แบ่งมาชำนาญสักห้านะครับเซตนี้ก็ได้นะครับแหมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนวงแหวนที่เราใช้นะครับผมก็จะมีเต่าทมินนะครับตั๊กแตนคมดาบปีศาจนกฮูกหมูจมูกช้างเหลืองอสูรเกล็ดสีตามังกรโบราณวานอนสีแขนราชาแมงป่องแล้วก็จะมีบุปผากินคนนะครับที่จะเพิ่มหลบหลีกเพราะว่าเราใช้เซตนี้ monster ตีเราแบบค่อนข้างที่จะตีมิดบ่อยอยู่นะตีมิดบ่อยอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งมิดนะ แล้วก็จะมีนอแรดนะครับแหมตัวต่อมาครับตัวที่สี่ครับจูจูชิงนะครับพรสวรรค์เราลงไปทางด้านของชำนาญ เพื่อที่จะได้เพิ่มตรงเป้าแต่ถ้าใครตรงเป้าเยอะแล้วนะครับอาจจะเปลี่ยนไปลงทางด้านโจมตีก็ได้นะ ตรงเป้าสัก สามสี่ พันจะดีมากนะครับเพราะว่าระดับยิ่งสูงขึ้นอ่ะ ควรตรงเป้าประมาณนั้นนะครับเยอะๆนะ วงแหวนวิญญาณที่เราใช้นะครับผมก็จะเป็นกิฟฟินนะค้างคาวทองทำให้ค่าต้าน critical ของเป้าหมายลดลงครับเราก็ได้ตี crit แรงขึ้นแต่มันเป็นแบบไม่ซ้อนทับนะครับใส่แค่เดียวก็พอแล้ว อสรพิษกายพันธุ์ครับ หมีดำคำราม ปีศาจปักเป้านะฮะปีศาจนกฮูกหนูทลายผาด้วงโพรงคางคกนิลโลหิต แล้วก็อสูรหนามกระดูกนะครับสำหรับเจียวอู่แล้วก็อุปกรณ์ครับ ผมใช้เป็นอันนี้นะ เพราะว่าจะเพิ่มค่า critical ตัวเอง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็อยากตีบวกเพิ่มอยู่แต่แบบ <laughs> มันแพง มันแพงเกินไปนะฮะเลยเก็บไว้ก่อนเนาะจะเป็นประมาณนี้ และตัวสุดท้ายครับนั่นคือตัวละครตูกุโปนะครับ ก็ status โดยรวมประมาณนี้ครับพรสวรรค์ลงไปทางด้านของการชำนาญนะครับเนี่ยมาเพิ่มตรงเป้าหน่อย วงแหวนที่เราใช้นะครับ ก็จะมีหมีดำตั๊กแตน แมงปอง อสรพิษ อสูรน้ำกระดูก หนูทลายผา ปีศาจนกฮูก กิฟฟินค้างคาวทอง แล้วก็จระเข้ยักษ์นะครับ อุปกรณ์นะฮะ ก็จะมีอันนี้นะครับที่เพิ่มค่า Damage Active Skill นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ skill วิญญาณทุกตัว อ่าสามตัวอัพเป็นเลเวลสิบเอ็ด ครับ แล้วก็จะมี หนึ่งตัวอัพเป็นเลเวลสิบ และ ปักเป้าจะอยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับ ก็ถ้าเพิ่มได้ก็จะเพิ่มไปนะอันนี้จะเป็นเซตในการล่าวงแหวนโดยเฉพาะนะครับ ย้ำนะครับว่า โดยเฉพาะครับเรื่องล่าวงแหวน ส่วนเพื่อที่เราจะพาไปลงนะครับผมก็จะเป็นของ วัยรุ่นขี้ก้างนะครับ ระดับวงแหวนเขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นี่แหละโดยประมาณนะ ส่วนทีมที่เขาใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะครับ เราจะเอาทีมตรงข้ามก่อนนะ เขาจะมีไต่บุไปเนาะ แล้วก็มีถังซานไว้ซีซี เราก็เลยไม่เอาถังซานไป เราจะเน้นเป็นพิษไปเลย แล้วก็จะมี sup สองของฝั่งเขานะ โอเค ส่วน สิ่งที่ผมแนะนำให้ลงนะครับ รอบแรกจะแนะนำเป็นค้างคาวทอง ลงจนกว่าจะไม่ไหว พอลบไม่ไหวแล้วให้สลับมาลง จมูกช้างเหลืองนะครับ แล้วก็ หมีดำคำราม ถ้าไม่ไหวนะก็สลับลง สองสามอันเนี่ย คือสลับไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มลงนะครับ เห็นไหมเขาจะมีการแนะนำว่าเออระดับความยากของเพื่อนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง นะ พลังไม่เพียงพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ยังไงก็ไหวนะครับไปเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ก็ปล่อยให้ monster ตีไปครับ ก็จะมีจังหวะติดมิดอยู่นะ สถานะถือว่าติดดีอยู่นะครับ แท้งเพื่อนจะเป็นคนรับ damage ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ถังซานของเพื่อนครับจะเป็นตัวจับให้เรา เราแค่ใช้ตัวพิษในการ เพิ่มเรื่อง damage พิษขึ้นมา เลือดบอสแบบลดไวมากนะฮะ ปรับเป้า damage ที่แบบโอ้โหโคตรแรง แล้วก็พิษก็แบบติดถี่มากนะฮะ มี สองพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น ก็มีนะครับบางรอบ และอย่างที่ผมชอบที่สุดเลยคือถังซานของเพื่อนเนี่ยตรงเป้าสูงมากครับ เวลาจับเขาแทบจะไม่ค่อยพลาดเลย เราก็จะสบายขึ้นนะฮะ นี่รีด damage ได้ยาวๆครับอย่างนี้ สบายรีดรีดรีดได้ยาวเลย นี่ฮะ เพื่อนจับได้อีกแล้ว โอ้โห โคตรดีอ่ะ เพื่อนจับได้ดีมาก แล้วทุกคนลองสังเกตนะครับ มันจะมีบางจังหวะครับที่ passive ของ อาอินทำงาน อย่าเรียกว่า passive ดิ เรียกว่า skill ของอาอินทำงานที่จะทำให้ monster ติด stun นะครับ โอ้โห ของเราติด stun ไปหนึ่งวิอ่ะของเพื่อนติดอีกก็เป็นสองวิ อย่างเงี้ย ถือว่า work อยู่นะ นี่โหเลือดเลือดแบบลงไวมาก เลื่อนลงโคตรไวระยะเวลาเราเหลือหนึ่งนาทีสิบวิโอ้โหสบายอยู่นะสำหรับด่านเจ็ดร้อยกว่าเนี่ยเจ็ดร้อยสามสิบสองของเพื่อนนะเนี่ยเราสามารถปล่อย auto ได้ยาวโอ้โหสามหมื่นนะ critical สามหมื่น ส่วน damage พิษนะครับมันจะแรงขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะครับอ่าพิษจะแรงขึ้นอยู่ตามพลังโจมตี อ่าอุ้ยรอบนี้แท้งเราตายนะ บอสเริ่มตีแรงละเป้าหมายต่อไปที่บอสจะตีก็คือใคร แต่น่าจะทันอยู่นะครับรอบนี้น่าจะแก้ทันอยู่ บอสเริ่มตีแรงแล้ว ถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้ครับให้ทำการรีเกมแล้วก็หรือไม่ก็เปลี่ยนไปตีบอสตัวอื่นครับถ้าอยู่ๆแท้งเราเกิดตายนะทั้งของเราและของเพื่อน น่าจะเกิดจากการที่แบบบอสตีแดงหรือว่าจังหวะที่แบบ skill มันแรงเกินไปให้สลับไปตีตัวอื่นครับแล้วก็ค่อยกลับไปตีตัวนี้ใหม่นะไม่นั้นจะไม่ผ่านนะครับ ส่วน damage ที่ทำไปได้นะก็ ของเราโอ้โหเยอะอยู่นะแต่เสียวอู่เพื่อน damage ไม่ถึงนะแสดงว่าน่าจะมีปัญหาเรื่อง damage แป๊บหนึ่งนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โห มู่ไปตีไปตั้งห้าแสนนะโหโคตรแรง นี่ ถ้าเจอในกรณีนี้ให้ไปตีตัวอื่นแล้วค่อยกลับมาตีตัวนี้ใหม่นะครับสลับไปครับผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการแบบ เพิ่มระดับวงแหวนให้สูงขึ้นนะ ตีจนกว่าเราจะเริ่มตีไม่ไหวแล้วค่อยใช้โหมดช่วยเหลือแต่ถ้า มันใกล้ถึงเวลาประมาณ ห้าทุ่มแล้วนะครับก็ให้ใช้ไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันเนาะเดี๋ยวจะเสียดายรอบฟรีๆ ก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการตีสลับนะครับ อ่าข้อดีช่วงนี้ครับเราสามารถดันวงแหวนไปได้ไกลมากขึ้นเนาะที่แบบมีตัวละครใหม่เข้ามาเช่นไออินเนี่ยเป็นตัวอะไรที่ช่วยแต่ข้อเสียที่เราต้องเจอครับนั่นก็คือว่า เวลาลงสังหารอสูรวิญญาณครับอสูรร้ายอ่ะถ้าใครยังไม่ปลดอ่ะ หรือว่าถ้าใครปลดแล้วอ่ะตรงนี้ก็จะยากตามด้วยนะยากตามอสูรวิญญาณของเรานะยิ่งอสูรวิญญาณเรายากขนาดไหนครับอสูรร้ายก็จะ ยากตาม เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะก็ลองปรับปรับกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะใช้เซตนี้ในการ ไต่ขึ้นมานะครับผมก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่กำลังทำทีมล่าวงแหวนนะครับอันนี้จะเป็นระดับเจ็ดร้อยบวกจนถึงแปดร้อยเลยนะครับผมก็จะใช้เซตในประมาณนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ